โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก77ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเอาเกมเวลาตี 2:45 เกาโชเซราอิตาลีนะครับอินเตอร์มิลานทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับเจนัวอันดับ12อินเตอร์69แต้มจากการชนะ22เสมอ3แพ้แค่เกมเดียวครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มอตาลันตา4-0 นะครับซิมิโนอินซากี้หมดสิทธิ์ใช้งานบาสโตนี่ปากหลังที่ติดโทษแบนนะครับส่วนตัวเจ็บก็ฮาคานชนาโนกลูรวมไปถึงมาคุสตูรามครับคืนนี้ตัวหลักๆประตูยันซอมเมอร์เหมือนเดิมนะครับเกมรับก็มีพวกปาวาเดอฟลายตัวริมเส้น2ฝั่งก็ดาเมียนกับดีมาโก้นะครับแดนกลางลงแน่ๆคือนิโคโลบาเลล่ากับฮาคานกับเฮนริกมากิทายานนะครับส่วนคู่หน้าลาโตโรมาติเนสลงแน่ๆนะครับส่วนอีกคนเลือกระหว่างมาโกอานาโตวิชหรือไม่ก็อเล็กซิสซานเชสครับเจอกับเจนัว33แต้มจากการชนะ8เสมอ9แพ้9ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะอูดิเนเซ่มา 2-0 นะครับอัลเบโตจิลาดิโนกุนซือนะครับมีผู้เล่นแกนหลักอย่างโจเซฟมาติเนสเป็นประตูครับเกมรับก็มัตเตียบานี่แนวรุกจูเนียร์มาเซียสมิลานบาเดลนะครับมอร์เทนเฟรนดอปแล้วก็กองหน้าเป็นอัลเบิร์ตกุดมุนสั้นครับนัดแรกเนี่ยเสมอ 1-1 ที่บ้านเจนัวนะครับแน่นอนก่อนเกมอินเตอร์มิลานเป็นต่อเยอะมากนะครับดูแล้วโอกาสเป็นแชมป์สูงมากนะครับทำแต้มหนียูเว่ไปเรื่อยๆครับแถมไม่มีเกมแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์รออยู่ด้วยนะครับเพราะว่าต้องเล่นอีก2สัปดาห์ข้างหน้าดูแล้ววัดใจอินเตอร์มิลานเลยครับเจนัวสู้ไม่ได้แน่ครับพี่เจนมองว่าประตูแรกมาไวไหลแน่อินเตอร์จะเปิดบ้านชนะขาดถึง2ประตูได้ครับให้เชียร์อินเตอร์มิลานเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย